Crying Tiger ซอสพริกศรีราชา Crying Tiger
คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าครับหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้ชายคนหนึ่งไปก่อเหตุขี่รถตามผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ไปถีบรถเขาจนล้มเขาบาดเจ็บสาหัสปางตายลากเข้าป่าหวังจะขืนใจโชคดีมีคนไปเห็นเขารอดมาได้แต่ว่าล่าสุดจับผู้ชายคนนี้ได้แล้วแน่นอนนะฮะญาติผู้เสียหายไม่พอใจซัดจนหน้าหงายเงิบแบบนี้ครับ
โอ้โฮ
ตำรวจเองระวังข้างหน้าแต่ญาติผู้เสียหายมาข้างหลังโดนไปที่หน้าหนึ่งทีนะฮะคนโดนต่อยคือทักสวนกล้วย
อืม
นะครับทักสวนกล้วยเข้าไปก่อเหตุหวังจะขืนใจผู้หญิงคนหนึ่งแต่คนเสื้อเหลืองเนี่ยเป็นญาติของน้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายนะครับพอเห็นหน้าทักสวนกล้วยหรือว่านายพิทักษ์โอ้โหซัดสักหนึ่งหมัดด้วยความคับแค้นใจก่อนน่าจะซัดก็มีการตะโกนด่าสารพัดใส่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสุดท้ายเลยตำรวจต้องรีบพาทักสวนกล้วยขึ้นรถไปยกเลิกการทำแผนเพราะทำต่อไปน่าจะหนักกว่านี้ครับแล้วก็จะเกิดเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บริเวณทางเข้าวัดดอนสำงามอำเภอท่าเสา ตำบลท่าเสานะฮะอำเภอท่ามะกาที่กาญจนบุรีทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสัปดาห์ที่แล้วครับเที่ยงคืนของวันที่27กรกฎาคมนายพิทักษ์เนี่ยนะฮะคือเขาเนี่ยนะไปขี่รถจักรยานยนต์ตามผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องดรีมนะดูกล้องวงจรปิดนี่นะนี่น้องดรีมเนี่ยเป็นสาวโรงงานอายุ24ขี่รถมานะพิทักษ์เนี่ยพอเห็นเขาไม่รู้สบอารมณ์อย่างไรแหละนะไปถีบรถเขาจนล้มแล้วเขาเนี่ยอาการสาหัสปางตายแล้วก็ลากเขาไปนะที่พงหญ้าข้างทางเมื่อกี้จุดทำแผนหมายจะขืนใจเขาแต่ว่าเคราะห์ดีเพื่อนของน้องดรีมเนี่ยขี่รถจากโรงงานผ่านมาพอดีเห็นคนร้ายพอคนร้ายไปเห็นคนเห็นก็เลยหนีไปครับแต่น้องดรีมเนี่ยบาดเจ็บสาหัสปางตายครับลำตัวซีกขวาอ่อนแรงจากการที่รถล้มนะฮะเส้นเลือดในสมองก็แตกนะเพราะว่าถูกแรงกระทบกระเทือนอย่างแรงแต่ล่าสุดณปัจจุบันนี้นะอาการน้องปลอดภัยแล้ว ทีนี้เนี่ยนะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจก็ตามไปแล้วก็ไปจับกุมทักสวนกล้วยได้ที่จังหวัดราชบุรีแล้วก็นำตัวมาทำแผนในวันนี้จนเกิดเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมได้เห็นไปในคลิปแรกเมื่อสักครู่นะครับเอาล่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยในทักเนี่ยนะฮะทักสวนกล้วยเนี่ยถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและก็ข้อหาชิงทรัพย์ส่วนเรื่องของกระทำอนาจารนั้นยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหานี้เพราะว่าความผิดยังไม่ได้บังเกิดขึ้นแต่ว่าโดน2ข้อหานี้ไปก่อนเอาไปว่าจับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับนายทักสวนกล้วยนะครับ